สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ วงล้อนะครับ หรือว่าขอบล้อ ซึ่งเป็นขอบล้ออลูมิเนียมนะครับ วันนี้มาแนะนำยี่ห้อของ เดลนะครับเดล นะฮะขอบล้อยี่ห้อเดล นี่นะครับ เป็นขอบล้อ ของอลูมิเนียม แก้มก็จะเป็นแบบนี้ร่องข้างใน เห็นชัดนะครับ ก็มีอยู่หลายสีนะครับ มีอยู่สีดำสี มีอยู่7สีครับ มีอยู่7สี ไล่จำไม่หมดฮะ จะมีอยู่2ยี่ห้อ คือของเดียวกับของอาไก ขอบล้อ คือเอามาแนะนำให้น้องๆ หลายคนที่ชื่นชอบกับการตกแต่งรถนะครับ ก็จะมีขอบล้อ แล้วก็จะมีในส่วนของซี่นะครับ ซี่ซึ่งเป็นซี่ลวดชุบโครเมียมนะครับ ยี่ห้อโอซากิ ก็มีหลากหลายเบอร์นะครับ มีทั้งหัวเบอร์9หัวเบอร์10หัวเบอร์9หัวเบอร์10แล้ว มี ขอบล้อใช่ไหมครับ ซี่ล้อแล้วก็จะมีของดุม ดุมก็จะเป็น ดุม เรียกว่า ดุมขัดเงานะครับ หรือ ดุมกึ่ง ดุมขัดเงา ก็ฝากแนะนำน้องๆ ที่นี่มีบริการที่จะขึ้นประกอบให้สำเร็จด้วยนะครับ น้องๆที่สนใจ ก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติม มีขอบรู้ขอบ <laughs> ขอโทษนะขอบล้ออลูมิเนียมนะครับ ขอบอลูมิเนียม แล้วก็ ซี่ลวดชุบโครเมียม ดุมกึ่งขัดเงา ดุมกึ่งนะครับ ดุมขัดเงา มีบริการ ประกอบให้เรียบร้อย ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรหมายเลข 064 494 2442 นะครับ 064 494 2442 อันนี้อยู่ใน กลุ่มของคนที่ชื่นชอบในการ ตกแต่งรถให้สวยงาม แต่ว่า ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย แต่งเพื่อความสวยงามถูกต้องแล้วก็ รักษาไว้ซึ่งในเรื่องของความปลอดภัย ในการขับขี่นะครับ เพราะว่าเรามีช่างที่มีความชำนาญ ในการที่ จะประกอบ ซี่ลวด กับล้อขึ้นมา แล้ว พบกันนะครับท่านที่สนใจ ติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ